สวัสดีค่ะ พบกับเจี๊ยบนะคะ นักการตลาดจากส่วนกลางค่ะสำหรับ YouTube OTOP Today ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะพามาล่องใต้นะคะ เราจะต้องเปลี่ยนโหมดเป็นภาษาใต้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้แมวได้มาโชว์คะมาได้มาสาธิตคะ
วิธีการเพ้นสีกากเพชรจ้ะวิธีการเพ้นสีกากเพชรนี่เราเพ้นได้เป็นรูปแบบผ้าแบบไหนก็ได้ค่ะเป็นผ้าอะไรก็ได้ผ้าถุงผ้าปาเต๊ะ
ผ้าทุ่ง
ผ้าบาติกก็ได้หมดเลยค่ะ
ค่ะ
ที่ไม่ตกค่ะสักเครื่องปั้นเครื่องได้เลยค่ะ
อ๋อคืออันนี้มันซี่ไม่ตอกเหรอคะแม่
จ้ะ ไม่ตกค่ะไม่ลึดค่ะไม่ลึดค่ะรับประกันเลยค่ะ
แล้วกะ
รับประกันเลยค่ะ
แล้วกะเพชรนี่รุดมาคะแม่
ไม่ลึดค่ะไม่ลึดค่ะ
ไม่รุดใช่ไหมคะ
จ้า
ซึ่ง
ของผีไส้ผีสักเครื่องประจำเลยค่ะ
อ๋อแต่อันนี้เป็นผ้าบาติกใช่ไหมแม่
อ่า เป็นผ้าบาติกค่ะเป็นผ้าบาติกค่ะเราดัดแปลงได้เลยค่ะเป็นผ้าบาติกนี่เป็นผ้าไพ่พับโชว์ค่ะไพ่กรอบโชว์ค่ะ
อ๋อ ไส้กรอบโชว์
ใช่ค่ะ
ซึ่ง อันนี้วาดอันนี้มีลาวลวดลายคือคิดเองหรือว่าผันเพ้อค่ะแม่
มีลวดลายมาเลย คิดมาเองค่ะ
คิดมาเองซึ่งอันนี้เรียกว่าลวดลายอะไรคะ
จ้า ลายธงทะเลค่ะ
ทองทะเลนะคะ
จ้า
สำหรับลายนี้เป็นลายทองทะเลมีปะการังมีปลามีห้อย
จ้า มีห้อยเปล่าปลา
อืม
อืม
ซึ่งอันนี้แม่ลงซี่ทองอยู่ใช่ไหมคะแม่ลงซี่ทองข้
ช่วย มีตรงที่ทองค่ะที่ทองอยู่
องอะไรคะ
จ้า ของที่เป็นที่อะคาลิกอะค่ะ
ซี่อะคาริกนะคะ
จ้าที่อะคาลิกค่ะ
แม่ลงปะการังใช่ไหมคะ
ที่ทอง จ้าปะการังค่ะปะการังนี่เป็นรูปปะการัง
ซึ่งอันนี้เราสามารถออกแบบเองได้เลยเหรอคะหรือว่าจะต้องให้มันเป็นโทนสีเดียวกันหรือว่า
จ้า โทนสีเดียวกันดีว่าค่ะพอมันถ้าว่า
อ๋อ
พิษโทนมันจะไม่ช่วยค่ะ
พิษโทนมันจะไม่สวย
พิษโทนมันจะไม่ช่วยค่ะอืม
โอ้
เล่นโทนเดียวกันเลยค่ะ
นี่ สำหรับพื้นนี่ที่หลายทองทะเลนี่แม่ใช้เวลาทำนานไหมคะ
ถ้าว่าได้ทำจริงๆไม่นานแล้วค่ะไม่ก็ประมาณวันหนึ่งค่ะ
วันหนึ่งนะ
พอเออใช่
โอ้ถ้าแบบเราตั้งใจทำใช่ไหมคะ
ประมาณวันหนึ่งค่ะ ใช่เราใจทำอะค่ะอืม
แต่นี่เราทำไปเรื่อยๆนะคะ
ไม่ใช่ไม่นาน ใช่ค่ะ
เจอนี่อ๋อจะเป็นสีเขียวอ๋อมันก็คือ
อ่าใช่
ถ้าใส่กรอบใส่อะไรมันก็คือจะเด่นขึ้นใช่ไหมแม่
จ้ามันเด่นขึ้นค่ะมันจะเวลขึ้นค่ะมันจะเป็นเวลเป็นเงาค่ะ
อื ม
อืม
อ๋อ
อืม
อันนี้เป็นลักษณะการทำใช่ไหมคะอ๋อ
จ้า
อันนี้ลายเส้นหรือว่าอะไรคะแม่
ลายเส้นค่ะลายเส้นฐานาธิบดีค่ะ <laughs>
อ๋อ ลายเส้นทันอธิบดีนะคะ
ลายเส้นฐานาธิบดีนี่ นี่ลายเส้นผู้ว่าค่ะ
อ๋ออนุลายเส้นผู้ว่า
ค่ะ
โอ้อันนี้แม่
ผู้ว่ามันเขามาเยี่ยมเยี่ยมบูธอะค่ะ
อ๋อถึงแม้ว่าแม่จะเอาไปใส่กรอบไว้ที่บ้าน
อืม ใช่มาใช้กรอบโชว์ไว้ค่ะ
โชว์ไว้
จ้า
อ๋อว่าแล้วว่าอันนั้นมันจะต้องเป็นลายเส้น
ใช่ค่ะ
ค่ะซึ่งก็ ผ้าของแม่ที่เอาลึกบาติกอะคะ
อืม
มันมีลายเชซี่
มันมีไล่ห่านค่ะเป็นลายห่าน
ลายงาน
มันเป็นลายบาติกค่ะ
อ๋ออันนี้เป็น
ลายบาติกเราก็ทำตอนนี้เราก็ทำอันนี้ได้5
อ่า
ดาวนะวิธีการเพ้นนี่ได้5
อ่า
ดาวซึ่งบาติกกันได้4 ดาวค่ะ
อ๋อวิธีการเพ้นได้ 5ดาวซึ่งอันนี้
อ่า อ่า เป็นบาติกเป็นผ้าบาติกค่ะ
เป็นผ้าบาติกได้4ดาวนะคะแต่ว่าตอนนี้ยอดขายบอกได้เลยนะคะว่า
จ้า ถล่มทลาย <laughs> เออ
ถล่มทลายมากเลยค่ะสำหรับยอดขายนะคะของ
เออ
อ่าวลึกบาติกถ้าใครพูดถึงจังหวัดกระบี่ตอนนี้นะคะมันไม่ใช่มีแค่ทะเลแวกแล้วนะคะ
เออ อืม จ้า <chuckles>
มีอ่าวลึกบาติกอยู่ในนั้นกันค่ะเดี๋ยวให้แม่พาชมนิดนึงค่ะว่า
ค่ะค่ะ ค่ะ ไปดึกเลยจ้ะ
ผ้าของแม่มีเฉดสีอะไรมั่ง
จ้า
ค่ะอ่ะ
เออ
เออ
นี่เป็นลายไม่ล่าสุดเลยนะคะ
ลายไม่ล่าสุดค่ะ
ลายไม้ล่าสุดเลยค่ะ
อันนี้เรียกว่าลายอะไรคะแม่
อ่า ลายดอกรักกัลยา
ดอกรักกัลยาอันนี้เป็นเฉดสีชมพูนะคะ
จ้า ใช่ค่ะเออ
อ๋อ
เออ
อันนี้เป็น
ดอกรักก็เหมือนกันค่ะ
เฉดสี สีเหลืองซึ่งก็ข้างหลังนี่เป็นสีอะไรคะแม่
สีน้ำตาลค่ะ
สีน้ำตาลก็คือให้ความเป็นเลเวลใน
เออ ใช่ค่ะ
สีเดียวกันใช่ไหมคะโอ้
เราไม่ทำตัวเดียวกันเราไม่ทำสีเดียวกันแต่เราทำเป็นเฉดสีค่ะ
อ๋อ
เออมันจะได้แตกต่างกับกลุ่มอื่นค่ะ
จะ
จ้า
มันจะได้แตกต่างกับกลุ่มอื่นนะคะ
เออใช่ค่ะ
ซึ่งลายด้านบนเป็นลายปะการังอันนี้คุณแม่ตั้งชื่อว่าลาย
เออ ปลาลังดิ ทะเลไทยลายทะเลไทย
ทะเลไทยนะคะ
ไทยจ้าลายทะเลไทยค่ะ
ปะการังคุณแม่จะตั้งชื่อว่าลายทะเลไทยหุย
ทะเลไทยไทย อันนี้ลายข้อค่ะ
อ่าตัวนี้จะเป็นลายข้อ
ตัวนี้ลายคิดค่ะอันนี้ลายคิดค่ะอืมอืม
ตัวนี้จะเป็นลายข้อตัวนี้จะเป็นลายคิดนะคะ
จ้า ใช่ ใช่ค่ะอืม
ซึ่งมันก็จะมีเริ่มต้นราคาของเสื้อคุณแม่เท่าไหร่คะ
เออ ตัวละ1,200ค่ะเออเออ1,200 ถึง2,500ค่ะอืม
ตัวละ 1,200 หุยถูกมากนะแม่นี่ตัดเย็บ
จ้าเราตัดไปกึ่งสูตรเลยค่ะเราตัดไปกึ่งสูตรเลยค่ะเออ
อัดกาวเรียบร้อยแล้วนะแม่
รองบ้านรองไรเรียบร้อยจะใช้ค่ะ
โอ้โห
เออ
อ่ะค่ะคุณแม่ต่อไปเป็นผ้าถุงอันนี้เป็นผ้าถุงปาเต้ใช่ไหมคะ
เอออืม ใช่ค่ะผ้าถุงปาเต้ที่เราเพ้นอยู่ค่ะ
อ๋ออันนี้เป็นผ้าถุงปาเต้ที่เราเพ้นอ๋อที่เราเพ้นเมื่อกี้
อ่า จ้าอืมอืม ใช่ค่ะอืม
อันนี้ก็จะเพ้นโอ้ยแต่ว่าละเอียดมากเลยค่ะแม่
เพ้นค่ะ อืมเพ้นไปนานเพ้นหมดเลยค่ะถ้าเครื่องปั้นเครื่องได้เลยค่ะ
ค่ะ นี่แม่มีคนที่เพ้นกี่คนคะ
มีหลายคนค่ะ
มีหลายคนนะคะ
ใช่ค่ะเออ
อ่า
เอออืม
ต่อมาอันนี้แม่ขายผ้าเป็นพื้นกันเหรอคะ
อืม เป็นผ้าทุ่งเร็วค่ะตัดเป็นผ้าทุ่งเร็วค่ะเราตัดเย็บเรียบร้อยแล้วค่ะ
อ๋ออ๋ออันนี้เป็นตัดเป็นผ้าถุงแล้ว
อัดผ้ากาวเรียบร้อยค่ะ
อัดผ้ากาวเรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่ค่ะอัดผ้ากาวถูกพื้นเลยค่ะอืม
อันนี้คือสามารถใส่ได้เลยใช่ไหมคะ
สวยค่ะ ใช้ได้เลยค่ะเอวแต่ไรก็ใช้ได้เอวเล็กเอวใหญ่ใช้ได้เลยค่ะ
อ๋อ อันนี้สองวันราคาอยู่เท่าไหร่คะแม่
ตัวละพันค่ะ ตัวละพัน
ตัวละพัน
เออจ้ะ
แม่เพ้นแล้วนะแม่
ใช้เพชรเร็วค่ะทุกหมาเลยค่ะ
เพ้นแล้วตัวละพันนะคะ
ใช่ค่ะอัดผ้ากาวเรียบร้อยค่ะ
ก็ไม่แปลกใจนะคะที่ยอดขายถล่มทลาย
เออ จ้า
ใครจะไม่ซื้อล่ะคะ
เอออันนี้เป็นที่ธรรมชาติค่ะอืม
อ๋อ อันนี้จะเป็นพื้นใช่ไหมคะ
เออใช้เป็นที่
สีธรรมชาติ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือราคามันก็คือจะต้อง
จ้าใช่ค่ะเอ้อ
ใช เพราะมันเป็นสีธรรมชาติ
อันนี้ ชิ้นละ 1,900ค่ะ
ชิ้นละ1,900
เออสวย
โอ้สวยค่ะ
ลายดอกรักลายไม้หลาสุดค่ะ
ลายไม่ลาสุดนะคะใครที่อยากได้นะคะก็
จ้าอืม จ้า
มากันได้แล้วก็ติดต่อแม่ได้เลยนะคะ
มาได้เลยค่ะ เออ
อันนี้จะเป็นเชดซี่
จีที่นี่เป็นที่เป็นที่เคมที่ธรรมชาติแต่ว่าผ้ามัน อีกระดับหนึ่งค่ะเป็นผ้านิ่มมาเลยค่ะผ้านิ่มมาเลยค่ะ
อ๋อ อ๋อ คือ อ๋ออันนี้คือผ้าอีกระดับอีกระดับหนึ่ง
ผ้านิ่มมาเอออีกระดับหนึ่งค่ะเออ
เป็นสีธรรมชาติเหมือนกันค่ะ
ใช่ค่ะนี่เราเพ้นลาย นี่เราทำลาย
อุ๊ย
สวยมาเลยค่ะ
ผ้าหนุ่มจริงค่ะแม่
จ้าผ้านิ่มมาเลยอืม
นิ่ม
อืม
ซึ่งวันนี้คุณแม่ผ่าเฉพาะอันนี
เอ้อ
แล้วก็ ดอกนี้
อืม
โอ้ยไล่ดอกมากเลยค่ะแม่
จะไล่ดอกหมาเออ
ใช่
นี่จะโดรักเล็กทางโดรักใหญ่ค่ะ
อุ้ย อ๋อดอกอ๋อมันมีทั้งเล็กทั้งใหญ่
อ่า จ้าทางเล็กทางใหญ่ค่ะ
ที่บอกได้เลยว่าเจี๊ยบชอบสีส้มมาก
เออ
พอเลเวลมันสวยมากเลเวลยังไงคะ
ใช่ค่ะ เออเขาทำ
ในการ
เราต้องแบบทำไม่ให้ไม่เหมือนใครอ่ะ
ไม่ให้เหมือนใคร
เพราะปกติมันจะไม่เหมือนใครอยู่แล้วเราจะพยายามชี้แนวชี้แนวชี้แนวให้มันต่างกับคนอื่นนะคะ
อ๋อ ชี้ อ๋อให้มันต่างกับคนอื่น
ใช่ค่ะเออถ้าเราทำซี่กับซี่เจ็บไปเลยอ่ะ
ซี่ก็คือซี่เจ็บไปเลยเขาบอกเลยว่า
เลย เออ
ทำไมคือร้านแต่ละร้านอ่ะคือซี่
ใช่มันจะไม่เหมือนไงค่ะเออ
ใช้แต่ละร้านคือซี่ของคุณแม่แบบ
เออ
หลากหลายสีสั้นเลยแบบนี้ค่ะ
ใช่ค่ะเออ
ค่ะเดี๋ยวยังไงเจี๊ยบจะให้คุณแม่ฝากร้านไว้นิดนึงค่ะว่าร้านอยู่ที่ไหนสามารถสั่งได้
เออ จ้ะอืม อ่า จ้ะ
ช่องทางไหนมั่งทาง Facebook ทาง
ใช่ค่ะ
อะไรบ้างค่ะแม่
อ่า อ่าร้านของเมย์นะคะอยู่ที่อ่าวลึกป่าติ๊กนะคะอ่าวลึกป่าติ๊กอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่ค่ะถ้าติดต่อโทรไปก็ติดต่อไปได้นะคะเบอร์โทรค่ะ086ค่ะ956ค่ะ6451ติดต่อไปได้เลยนะคะ
ค่ะ
จ้า
ซึ่งก็ที่บ้านคุณแม่เปิดเป็นศูนย์การเรียนรู้ไหมคะตอนนี้
ไปเป็นศูนย์เรียนรู้ค่ะเปิดเป็นศูนย์เรียนรู้ค่ะไปเรียนรู้ได้เลยค่ะ
อ่า ที่บ้านคุณ ใช่ค่ะ
ที่ทำผ้าบาติกที่ทำที่เป็นที่กาเป็ดไปได้เลยค่ะไป
อ๋อ
รับตลอดเวลาค่ะ
ใช่ค่ะ
จ้า
คืออันนี้เปิดเป็นศูนย์การเรียนรู้คือเด็กสามารถไปเรียนรู้ได้
ใช่ค่ะ จะไปเรียนรู้ได้ค่ะจ้าอืมจ้า
อ๋อ เอ่อ
อืม
สำหรับใครที่สนใจนะคะก็สามารถติดต่อคุณแม่เข้าไปได้นะคะสำหรับอ่าวลึกบาติกนะคะก็ช่องทางการติดต่อที่คุณแม่บอกนะคะสำหรับวันนี้นะคะเจี๊ยบแล้วก็คุณแม่นะคะก็ต้องจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะแล้วก็
จ้า อืม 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 อืมจ้ะ
ฝากติดตามร้านด้วยนะคะฝากติดตามเพจของร้านด้วยนะคะ
เออเพจด้วยเพจด้วยค่ะเพจ อ่าเฟซบุ๊ก
พิมพ์คำสั้นๆง่ายๆนะคะแค่ว่าอ่าวลึกบาติกค่ะ
เออค่ะ อ่าวลึกบาติกกระบี่ค่ะ
ใช่ค่ะกระบี่นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะแล้วก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
จ้า ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ